What What the fuck เหี้ยอะไรวะน้า ไม่ชินโดไลท์มันโดนอยู่แล้ว มันเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทางเรื่องอนิเมะไฟ อ่ะคือต้องอะเลยนะเฮียอ่ะคือชื่อไม่เหมือน มันยังโดน เอ้ย มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าใจโดนลิขสิทธิ์ได้ไง อืม แล้วก็จะมาตอบเจ้าของช่องกันนะครับผม เจ้าของช่องแกก็พิมพ์มาว่าไอ้นี่ลิขสิทธิ์ไม่ได้อยู่กับชื่อ อ่าออสตาก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันหลายรอบแล้วประมาณนี้นะ และไอคนที่เม้งบอกว่า ไม่เกี่ยวสิครับ ถ้าชื่อ ในอนิเมะในอนิเมะเขาเรียกอนิเมะนะ ในอนิเมะก็โดน เราโดนคือแบบ คือแบบชื่อ คือชื่อไม่ต้องเหมือน ก็คือคนนี้สงสัยว่าทำไมชื่อไม่เหมือน แต่ทำไมถึงโดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าลิขสิทธิ์เนี่ย พวกแกไม่ได้เข้าใจกันเลยอย่างนั้นเหรอ ได้เลยจะสอนพวกเจ้าเอง เอาล่ะหน้าอาจารย์ขึ้นมาได้ มันก็แค่สมมุติว่าฉันเนี่ย ฉันได้ประดิษฐ์เส้นตรงนี้ขึ้นมา
ไอ้ว่าดิ
สมมุติฉันได้ผลิตนี่เส้นตรงเส้นแรกของโลกขึ้นมา แล้วฉันจะไปจดลิขสิทธิ์นะ นี่
ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์มันต้องใช้ตังค์หรือเปล่า แต่ก็ถือก็นะ สมมติกูไปจดลิขสิทธิ์มาแล้ว อ่า กูมีลิขสิทธิ์ของเส้นตรงแล้ว แล้วมันมีไอ้เหี้ยคนหนึ่ง มันอยากได้นี่ไปใช้ แต่มันไม่มีตังค่าลิขสิทธิ์ของกู มันก็เลยก๊อปไปว่าเป็นแนวนอน อ้าว มันแบบ เอ๊ะ มันก็ต่างกันนี่หว่า ไอ้นี่เป็นแนวตั้ง ไอ้นี่เป็นแนวนอน มึงลองกลับหัวดู อ้าว ยังไงอ่ะ อ้าว มันก็กลับเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมจริงวะ คือการลิขสิทธิ์เนี่ย มันก็แค่ สมมุติมึงไปก๊อปมา แค่เอาจากที่มัน ก็อธิบายง่ายคือแบบ อ่า คิดไหม อ่าทุกคนลองดูภาพนี้ เนี่ย มันก็ มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิม มึงแค่เอาชื่ออะไรเงี้ย จากโมกุลแต่กลายเป็นโมกู โมเฮีย โมเฮียแล้วอย่างก็หลายโมแล้วนะ ก็ ก็ตั้งๆไปนะ ถ้า ผมไม่เข้าใจว่าคุณเอาตรรกะไหนบอกว่า เอ้ย แค่ แค่ แค่เปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วเปล่าวะ คือเกมมันโลกเนี่ยเกมก๊อปเป็นเยอะมาก แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็ไม่ได้ว่างดูทั้งวันจริงป่ะ แต่ถ้าเขาอยากจะเอาก็เอาได้นะ เพราะว่าตัวละครมันใช่มาก แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆ เนี่ยเหมือนกูไปก๊อปเนี่ย เช่น อ่า อะไรเดีย เหมือนกูไปก๊อปไมกี้มาอย่างงี้ อ่า กูเอาไมกี้มา แล้วกูทำเป็นตัวละครตัวเองอย่างงี้ แล้วกูได้ว่าไมกี้อะไรเงี้ย จากไมโทเป็นไมเอก ไมกี้ <laughs> เออ แค่เนี้ย มันแลกตรงไหนวะ คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ย จริงป่ะ ก็ไม่มีหรอก คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็แค่จะมาบอกว่า คำว่าลิขสิทธิ์เนี่ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้สัส